เอาครับคู่ ที เอ็ก เอ็ก แอล X Panther Fight นะครับ เราอยู่กันที่ครัวตาแมนนะครับอำเภอสองพี่น้อง จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพบกับมวยสากลหนึ่งยกสามนาทีนะครับทางด้านขวามือชื่ออะไรครับ ฟุกซอยหกขอเสียงเชียร์ฟุก มาเยอะครับมาเยอะ มาครับซอยหกนี่ เสียงเชียร์เยอะจริงๆนะครับทางด้านซ้ายมือชื่ออะไรครับ
นายน้อยรางกร่างครับ
นายน้อยรางกร่างขอเสียงเชียร์นายน้อยหน่อยครับผม โอ้โหครับแล้วทีนี้นายน้อยเด็กหลังกลางนะครับเป็นนะเป็นเด็กเจ้าถิ่นนะครับเอาครับมีความรู้สึกยังไงครับเจอเจ้าถิ่นครับ เต็มที่นะครับอ่าเจ้าถิ่นมีอะไรฝากบอกไหมครับ ไม่มีนะครับโอเครับชมความมันครับนักสู้ครับที่
พร้อม เดินทางมาถึงอีกหนึ่งคู่เดือดแล้วเราบอกเลยว่าซอยหกมันจะเป็นยังไงครับ อ่ะมีเดินนิดนึง พยายามหาช่องแล้วก็ซัดกันนัวๆแรงปวดกันเยอะแรงอยู่บ้าง เอาใหม่เอาใหม่เลื่อนนิดหน่อยไม่เป็นไร ขยับหาหลักกันดีๆ อีกทีต่อยอย่ามุดอย่ามุดมุดอย่างนี้ไม่ดี เงยหน้ามองเงยหน้ามอง นายน้อยนายน้อยนายน้อยต้องโฟกัสเข้าที่หน้านะ นายน้อยไม่ต่อยไม่ต่อยตัวนายน้อยต้องต่อยหน้า เดี๋ยวฝั่งฝั่งฟุกเขาจะเดินเข้าหา นายน้อยต้องใส่อย่างเดียวฝั่งนายน้อยนี่ต้องเดินสู้อย่างเดียวแล้ว นายน้อยต้องเดินหน่อย ฟุกเขาจะยืนรับอย่างเดียวแล้ว นายน้อยเอานายน้อยเอา ไม่มีอะไรนายน้อยไม่มีอะไรนายน้อยมาสวนเงยหน้ามาสวนสวนสวนต่อยต่อยต่อย นายน้อยสวนต่อยเอามาคันเข้ามาเออ หายใจหายคอกันดีๆก่อนนะฮะ นายน้อยนายน้อยแรงดีนะครับ นายน้อยต้องเงยหน้ามองนิดนึงนะ นะฮะ กองเชียร์ฟุกซอยหกเสียงดังจริงๆนะฮะ ขอเสียงเจ้าถิ่นหน่อยแล้ว เออ เงยหน้ามองต่อยสวนกลับไป ยังสู้ต่อยไป ไล่มองหน้าและเข้าสู่ช่วงหนึ่งนาทีสุดท้ายนะ ระหว่างฟุกซอยหกนะครับผมกับ ไม่ไหวแล้วครับผม และขอเสียงปรบมือฟุกซอยหกนะครับผม มันหนักจริงนะครับผม ชนะน็อกไปในเวลาสองนาทีหกวินาทีนะครับผม